ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากระบวนการในการแลกเปลี่ยนเราในครึ่งเช้านี้ก็คือเป็นคุณครูต้นเรื่องที่จะมาเล่าเรื่องการจัดการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนนะครับ ยี่สิบ นาที และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกครึ่งชั่วโมงที่เราจะมาคุยกันอาจจะมีประเด็นสงสัยตั้งคำถามเพื่อเชื่อมโยงไปกับ Visible Learning นะครับและสุดท้าย ยี่สิบ นาทีจะเป็นช่วงจังหวะที่ผู้ทรงคุณวุฒิได้เติมเต็มความเข้าใจยกระดับความเข้าใจเรามากขึ้นนะครับ นี่ก็ขอยกพื้นที่นี้ให้กับคุณแนนนี่นะครับขอเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแนนนี่ด้วยครับ ให้คุณแนนนี่แนะนำตัวเองดีไหมครับ
คุณครูแนนนี่นะคะเป็น Good Practice ที่มาจาก โรงเรียนปลาดาวนะคะ ที่ที่เปาก็ภูมิใจเสนอคุณครูแนนนี่เนื่องจากว่า ท่านก็ทำเรื่องของ Project Based Problem Based นะคะกับเด็กเล็กมากเลยเด็กปปสอง ลองมาดูว่าเด็กปสองเนี่ยนะทำ Problem Based แล้วแก้ปัญหาได้ดีเนี่ยนะเขาทำกันอย่างไรนะคะ จุดเด่นของ งานของครูแนนนี่เนี่ยก็คือบทบาทของคุณครูที่พาเด็กไป เผชิญกับปัญหา แล้วพาเด็กเนี่ย ก้าวข้ามปัญหาของตัวเองได้พี่เปาขอขอเริ่มจุดประกายตรงนี้ว่าอยากให้ลองฟังแล้วลองจับตามองดูว่าช่วงที่คุณครูทำงานกันกันทำงานกับเด็กในบทบาทของ Facilitator การเรียนรู้นั้นเนี่ย คุณครูแนนนี่ มีบทบาทอย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็เรียนผู้อำนวยการแล้วก็คณะครูที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะก็ ชื่อกนกวรรณแหวนเพชรนะคะหรือว่าครูแนนนี่นะคะมาจากโรงเรียนบ้านปลาดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็วันนี้มาแบบปลอดภัยค่ะตรวจมาแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ จะมาพูดคุยกันเรื่อง เอ่อ problem based learning นะคะเรื่องของคัพเค้กหม้อนะคะ ชื่อนี้นะคะก็มีที่มานะคะกว่าจะเป็นชื่อนี้ได้ก็คือเรามาคุยกับเด็กกันก่อนว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อนี้เด็กว่าเออมันมาจากหม้อ งั้นเราตั้งว่าคัพเค้กหม้อดีไหมคะครูนะคะก็เลยเป็นชื่อนี้นะคะตอนแรกเนี่ยเป็นปัญหาก็คืออยากทำเค้กแต่ที่บ้านไม่มีเตาอบ
คือโรงเรียนของเราอะค่ะมีเขาเรียกว่ากิจกรรม Maker Space นะคะ ก็คือเด็กๆก็จะทำกิจกรรมตามที่ตัวเองชอบนะคะ ซึ่งห้องอาหารเนี่ยเรามีเตาอบ เด็กๆก็ทำเตาอบกันทำเค้กนะคะ แล้วเราก็ใช้เตาอบนะคะ หลังจากนั้นเด็กก็อยากไปต่อยอดที่บ้าน แต่ด้วยที่บ้านของนักเรียนนะคะ เรามีนักเรียนชนเผ่า ค่ะ ก็จะเป็น เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง มูเซอร์นะคะ ม้งนะคะ ก็จะมีหลายชนชาติพันธุ์นะคะ เขาก็ไม่มีเตาอบที่บ้าน เลยคิดว่า เอ๊ะ อยากจะทำยังไงดีให้เราได้กินคัพเค้ก ก็เลยใช้ปัญหานี้ค่ะมาใช้ในการศึกษา
Investigate สืบสวนหรือตรวจสอบ หนึ่ง ทำไมเค้กต้องใช้ในงานวันเกิด จุดเริ่มต้นของเค้กวันเกิดมีขึ้นครั้งแรกในประเทศเยอรมนี ช่วงยุคกลางมีการเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู ที่ทรงมีพระเยซูทรงอยู่ในผ้าห่อตัวเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูค่ะ
นะคะออกแบบเมนูที่เราจะทำกันนะคะ โดยการใช้ กระบวนการ STEAM Design Process นะคะ ให้เราเขียนกระบวนการลงไปว่าเราจะทำอะไรบ้าง มีวัตถุดิบส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบส่วนผสมให้ใส่ลงไปด้วย เขียนวิธีทำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำคัพเค้กจากหม้อค่ะ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง หม้อ สอง กะละมัง สาม ที่วางหม้อ สี่ พิมพ์ ห้า ทัพพี หก ที่ตี ส่วนผสม หนึ่ง นม สองร้อยมิลลิลิตร ไข่ไก่ หนึ่งฟอง เกลือ หนึ่งกรัม ผงฟู หนึ่งกรัม แป้งเค้กหนึ่งถ้วย เนย หนึ่งส่วนสองถ้วย น้ำตาล หนึ่งส่วนสี่ถ้วย น้ำมันค่ะ วิธีทำคัพเค้กหม้อขั้นตอนที่หนึ่ง นำส่วนผสมทุกอย่างผสมให้เข้ากันและคนให้เข้ากันค่ะ
อันนี้เตรียมมาทำอะไรหนูเตรียมมาทำอะไร
เอาไว้วาง
ทำไมต้องวางอ่ะ
เดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป
ทำไมต้องเอาวางรองอ่ะ
มันเดี๋ยวมันจะโดนน้ำมัน
มันจะโดนน้ำมันอ๋อเพราะว่าเราจะใส่น้ำมันข้างในใช่ไหมคะเพราะครั้งที่แล้วเราไม่ได้ใส่น้ำมันใช่ไหม
วิธีการทำคัพเค้กหม้อนะคะ หนึ่งเทน้ำมันให้ท่วมก้นหม้อค่ะ สามปิดฝาหม้อแล้วเปิดไฟปานกลาง วอร์มหม้อสิบนาทีค่ะ เมื่อครบสิบนาทีแล้วให้อ่อนไฟลงค่ะ ระวังควันด้วยนะคะ แล้วนำเค้กใส่ลงไปในหม้อแล้วปิดฝาเลยค่ะ ฝาแล้วรอสิบห้านาทีค่ะ เค้กเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ว้าว
ในการทำคัพเค้กหม้อนะคะที่สำคัญก็คือจะต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและดูแลในวิธีการทำในครั้งนี้ค่ะ ค่ะวิชา Problem Based Learning นะคะเรามี เครื่องมือนะคะในการใช้ศึกษาเรียนรู้ทั้งหมดนะคะหกขั้นตอนเรียกว่าขั้นตอน เอดิกา นะคะซึ่งหกขั้นตอนนี้นะคะก็มีทั้งตั้งแต่สำรวจระบุปัญหาสืบสวนสร้างสรรค์สะท้อนและสร้างความแตกต่างนะคะโดยข้างล่างนะคะเครื่องมือที่ใช้อันนี้เรียกว่า Stream Design Process นะคะเราก็จะสอดแทรกอยู่ในกระบวนการ เอดิกา นะคะ ซึ่งวิชา Problem Based Learning นะคะของโรงเรียนบ้านปลาดาวค่ะจะเป็นวิชาที่ให้นักเรียนนะคะได้มีโอกาสเลือกหัวข้อในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะศึกษานะคะมาจากปัญหารอบตัวนะคะปัญหาที่บ้านโรงเรียนหรือว่าสังคมที่นักเรียนพบเจอนะคะแล้วเลือกมาใช้ศึกษา แล้วแก้ปัญหานะคะโดยใช้กระบวนการ เอดิกา ซึ่งเป็นนวัตกรรมของโรงเรียนบ้านปลาดาวนะคะนักเรียนเนี่ยจะได้ศึกษาข้อมูลนะคะคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมวิธีการในการแก้ปัญหานำไปสู่สุดท้ายนะคะเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้อื่นนะคะ กระบวนการทั้ง หก ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือ explore นะคะ สำรวจ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนจะต้องไปสำรวจปัญหารอบตัวของตัวเองก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของตัวเองนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ หรือว่าที่ชุมชนของตัวเอง ว่าตัวเองอยากจะทำปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าเห็นปัญหานี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะแก้ไขนะคะ เขาก็จะเลือกมาหนึ่งหัวข้อ แล้วก็ เข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือ define ค่ะ define ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบุปัญหานะคะ เมื่อนักเรียนได้หัวข้อแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้อง เขียนสิ่งที่รู้แล้วนะคะ ว่าตัวเองรู้อะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้บ้าง ความรู้เดิมที่ตัวเองมีคืออะไรนะคะ สอง คือเด็กๆก็จะต้องตั้งคำถามค่ะ เกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่อยากรู้ และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ควรรู้นะคะ ก็มาจากคุณครูนั่นเอง หรือผู้ปกครองก็ได้นะคะ ที่อยากจะเติมเต็มให้กับนักเรียนนะคะ เมื่อได้หัวข้อแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือ investigate นะคะ ขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ไปสืบค้นความรู้นะคะ จากแหล่งความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ วิดีโอ ผู้เชี่ยวชาญตำรานะคะ ผู้เชี่ยวชาญนี่ก็คืออาจจะเป็นครูก็ได้นะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือว่าคนในชุมชนนะคะ ก็สามารถให้ความรู้ได้นะคะ และต่อมานะคะ เมื่อได้ความรู้ที่เพียงพอแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่นะคะ การแก้ไขปัญหา โดยการคิดนวัตกรรมนะคะ วิธีการนะคะ หรือว่าเป็นโมเดลก็ได้นะคะ ที่เขาจะสามารถนำมาใช้แก้ปัญหาได้ เมื่อ ทำผลิตภัณฑ์อะไรของตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็คือ reflect นะคะ reflect and redesign นะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เป็นขั้นตอนที่นักเรียนเนี่ยจะได้นำสิ่งที่ตัวเองคิดค้นไปใช้แก้ปัญหาจริงๆนะคะ ว่าได้ผลหรือเปล่า เป็นไปตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ไหมนะคะ แล้วก็อยากจะแก้ไขในจุดๆไหน ซึ่งส่วนส่วนนี้ค่ะ ถ้าหากว่านักเรียนมีเวลา เขาก็สามารถ redesign ได้ อย่างเช่น ขั้นตอนที่นักเรียนนะคะ อบเค้กแล้วเขาเกิดปัญหา อยากจะแก้ไขในจุดๆนี้นะคะ แล้วก็ต้องการหาความรู้เพิ่มเติม ก็ redesign กลับไปที่ขั้นตอน investigate ใหม่ โดยการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็นำไปสู่ create แล้วก็ไป reflect อีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้โจทย์ที่ โอเคแล้วนะคะ ถูกต้องแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่หกนะคะ ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็จะมีการถ่ายทำวิดีโอนะคะ มีการจัดนิทรรศการ แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยผ่านทาง Facebook นะคะ อันนี้ก็คือ หก ขั้นตอนที่ที่เราได้ ทำการเรียนรู้นะคะ ทั้งหมดของโรงเรียนบ้านปลาดาว หนึ่ง ปัญหาใช้เวลา ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ หรือว่า หนึ่ง เทอมค่ะ เป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควร แต่ว่าเด็กๆจะได้ความรู้ที่ลึกซึ้ง แล้วเขาก็จะสามารถนำไปใช้ จริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็ต่อยอดได้ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับนะคะ ก็คือเป้าหมายที่เขาจะได้มา มีทั้ง เค เอส เอ นะคะ ความรู้ที่เด็กๆจะได้รับนะคะ ในส่วนของโรงเรียนบ้านปลาดาวเนี่ยนะคะ ความรู้เนี่ยไม่ได้เกิดมาจากคุณครูก่อน คุณครูจะไม่ได้ตั้ง เป้าหมายเอาไว้ว่าเด็กๆจะได้อะไร ก่อนนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องเลือกหัวข้อก่อน เมื่อเด็กๆได้หัวข้อแล้ว คุณครูถึงจะเอามาประเมินค่ะว่าสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้อะคืออะไร สอดแทรกตัวชี้วัดอะไรอยู่ในนี้บ้าง บูรณาการกับวิชาอะไรนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในส่วนของ knowledge นะคะ คุณครูเนี่ยจะต้องไปศึกษาประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อยากรู้ สิ่งที่ควรรู้ของเด็กก่อนนะคะ ว่าเขาศึกษาอะไร ถึงจะเอามาบูรณาการกับวิชาต่างๆได้นะคะ แล้วก็ระหว่างที่สืบค้นข้อมูลเนี่ย ก็อาจจะมีสาระความรู้อื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ที่จะช่วยเสริมให้นักเรียนเนี่ยเกิดการแก้ปัญหา นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น สิ่งที่เด็กอยากรู้นะคะ เด็กอยากทราบว่าเค้กเนี่ยมาจากไหน คุณครูก็ต้องประเมินดูแล้วนะคะ ว่าความรู้ที่เด็กจะได้รับเกี่ยวกับเรื่องของเค้กเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะของเค้กนะคะ ที่เริ่มต้นในประเทศเยอรมันนะคะ เฉลิมฉลองในวันที่พระเยซู ได้ประสูตินะคะ ก็จะมีการบูรณาการในวิชาสังคมนะคะ ศาสนานะคะ มีประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็มีการดูพศ คศ นะคะ ภูมิศาสตร์ ตำแหน่งทวีป ประเทศต่างๆนี่นะคะ ก็คือในระหว่างที่เด็กสืบค้นข้อมูลเนี่ย เราก็จะช่วยอธิบายความรู้ในส่วนนี้ให้เด็กได้รับนะคะ ซึ่งเด็กป สอง เนี่ย เขาก็อาจจะได้ความรู้ที่ advance ไปกว่าชั้นของเขานะคะ บางทีอาจจะเป็นข้อมูลของระดับชั้นป ห้า ป หก นะคะ ที่เข้ามาเสริมในนี้ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็ทำไมเค้กต้องใช้เตาอบนะคะ ก็จะเล่าเกี่ยวกับกระบวนการทำงานของเตาอบนะคะ เป็นเรื่องของความร้อนนะคะ เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ ในส่วนนี้นะคะ วิชาต่างๆเนี่ย ดูว่าเด็กได้ไหมนะคะ ในส่วนของการวัดและประเมินผลนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆจะได้รับนะคะก็คือเป็นทักษะนะคะ ซึ่งทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนบ้านปลาดาวมีทั้งหมด เก้า ด้านนะคะ ตอนนี้บวกมาอีกหนึ่งทักษะคือทักษะอาชีพนะคะ เป็น สิบ ด้านนะคะ เด็กๆก็จะได้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ คิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ทำงานเป็นทีม การสื่อสาร การรู้จักตัวเอง การบริหารจัดการตนเองนะคะ การรับผิดชอบ ความสัมพันธ์ การรู้จักสังคม และสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ซึ่งเรากำลังเพิ่มเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน Start with Class ที่เราใช้ประเมินผลนักเรียนนะคะ และอย่างที่สามนะคะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนนะคะ ทั้ง สิบสาม ข้อนี้นะคะ มาจากการ PLC ของคณะครูนะคะ ที่ทำการสอนวิชา PBL นะคะ ว่าเด็กๆจะได้อะไรบ้างนะคะ ออกมาได้ สิบสาม ข้อนะคะ อย่างเช่นนะคะ การทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะคะ มีความตั้งใจเรียนไหม ปราศจากความลำเอียงนะคะ ใส่ใจและมีความเพียรพยายามนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ มีส่วนร่วมในการทำงาน เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนะคะ ตัดสินใจด้วยความรอบคอบมีเหตุผลนะคะ ไม่เอา ไม่เอาเปรียบผู้อื่น เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่นะคะ รับผิดชอบในการทำงานให้สำเร็จนะคะ ตรงต่อเวลานะคะ และสุดท้ายปรับปรุงและพัฒนาการทำงานด้วยตนเองนะคะ ก็เด็กๆก็จะได้คุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง สิบสาม ข้อนี้นะคะ ผ่านกระบวนการ Problem Based Learning นะคะ โดยก่อนเริ่มกระบวนการนะคะ ในวันแรกที่เราสอนนักเรียนเนี่ย เราจะต้องทำความรู้ความเข้าใจกับนักเรียนก่อนนะคะ ว่าเป้าหมายที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นยังไง แล้วคุณครูมีการวัดและประเมินผลนักเรียนยังไงนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ คุณครูก็จะประเมินนักเรียนนะคะ ผ่านการสังเกต ผ่านการปฏิบัติงานนะคะ การทำงานต่างๆนะคะ โดยใช้แอปพลิเคชัน Start with Class นะคะ เป็นการประเมินผลในตอนนั้นเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ วันแรกของการเรียนนะคะ นักเรียนปสองเนี่ยค่ะ เพิ่งขึ้นมาผ่านปหนึ่งมาแค่ปีหนึ่ง ซึ่งประสบการณ์การเรียน Problem Based Learning ก็มีบ้างนะคะ เขาจะเรียนมาแล้วสองเรื่อง เพราะหนึ่งปีการศึกษาเขาเรียนสองเรื่องนะคะ เทอมหนึ่งและเทอมสอง ก็เมื่อเข้ามาเนี่ย สิ่งแรกที่คุณครูจะต้องดูเลย ก็คือเราต้องพูดคุยกับเขา แล้วดูค่ะว่าปฏิกิริยาโต้ตอบของนักเรียนเป็นยังไง เขาสนใจไหม แววตาของแต่ละคนต่างกันค่ะ น้องน้ำหวานสนใจมาก เพราะเคยเรียนมาแล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ตอนปหนึ่ง เตรียมหัวข้อจากที่บ้านมา น้องต้นข้าว ไม่รู้เรื่องตอนนี้ผมสนใจอย่างอื่นอยู่ บางคนก็คิดไม่ออกนะคะ บางทีเราคุยกับเขา เขาก็ไม่ตอบ ก็เงียบอย่างนี้ก็มีนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณครูจะต้องทำเนี่ย ก็คือเราต้องกระตุ้นเขา กระตุ้นยังไงให้เขาตอบ อาจจะมีการเล่นเกมก่อนนะคะ อาจจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน อ่ะ วันนี้นักเรียนทำอะไรกันบ้างคะ เมื่อเช้าใครทานข้าวมาบ้าง คือพูดคุยกับเขาให้เขาอ่ะ เกิดการพูดคุยกับเราปฏิกิริยากับเราก่อนนะคะ บางทีถ้าเราไม่คุยเราเปิดมาเลย อ้าว ปัญหาที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างคะ นักเรียนตอบไม่ได้นะคะ เพราะปสองเล็กมาก ประสบการณ์ที่คุณแอนนี่สอน PBL มาค่ะ ยากก็คือ อ่า สิ่งที่ยากสำหรับเด็กเล็กก็คือหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยแหละค่ะ การเลือกหัวข้อปัญหา เด็กอะเขาไม่รู้ค่ะว่าสิ่งที่เขาพบเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยอะไรคือปัญหา บางทีการที่เขาอะล้างจานอยู่อะแล้วมันลื่น จานเนี่ยหลุดมือออกไปเนี่ยแล้วมันก็แตกเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือปัญหาที่เขาพบเจอตอนที่ล้างจาน ค่ะ บางคนก็เนี่ยค่ะรองเท้าหายนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาของเขานะคะ สิ่งที่เราต้องคุยกับเขาก็คือเราต้องพาเขาออกไปเรียนรู้นอกสถานที่ ให้เขียนสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบมีอะไรนะคะ อาศัยประสบการณ์เดิมของเขาพูดคุยกับเขาให้มากๆนะคะ เมื่อเขาได้หัวข้อปัญหาเนี่ยเขาก็ จะนำมาต่อยอดในขั้นตอนต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือให้สังเกตเด็กก่อนนะคะ แล้วก็ถาม ถามยังไง ก็ถามไต่ระดับไปเรื่อยๆ ถามจนได้คำตอบที่แน่ชัดว่าโอเค หัวข้อนี้คือหัวข้อที่เขาต้องการแล้วนะคะ อันนี้นะคะ หัวข้อหลายหัวข้อนะคะ ยี่สิบ คน ยี่สิบ หัวข้อทำยังไง สิ่งที่คุณแอนนี่ทำคือนี่ค่ะ โหวต นะคะ โหวตเสร็จแล้วถ้าอยากทำเรื่องเดียวกับเพื่อนก็สามารถจับกันได้ หรือว่าความสนใจใกล้เคียงกันเรื่องสัตว์ เรื่องแมลง เรื่องมด นี่เป็นเรื่องสัตว์ ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ หรือถ้ามันจะมีมากๆจริงๆนะคะ คุณครูก็ต้องเปิดใจรับนะคะ ว่า สิบ กลุ่มก็ต้องทำได้นะคะ เพราะว่ามันคือการเรียนรู้ที่เด็กมีความประสงค์อยากจะทำแบบนั้นจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องใช้คำถามกระตุ้นให้เกิดการอยากเรียนรู้นะคะ ว่า เด็กๆอยากทำอะไรนะคะ รสชาติเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็คือเราถาม ถามทุกกระบวนการเลย เราต้องพูดคุยกับเขาตลอดกระบวนการทั้งหกขั้นตอนนะคะ ชวนให้เขาเกิดการเรียนรู้ แล้วก็หมั่นเช็คความรู้บ่อยๆ โดยการถามจากสิ่งที่เขาค้นหามา ค่ะ แล้วก็มีการพาออกไปนอกสถานที่ด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนคนอื่นๆ กลุ่มอื่นๆ เขาก็จะได้ศึกษาร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้านักเรียนกลุ่มที่ทำแมลงสาบเนี่ยค่ะ เขาก็จะได้ไปดูเรื่องเค้กด้วย เพราะว่า ทุกคนต้องเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ก็สรุปสุดท้ายเราก็จะต้องช่วยขยายความรู้ให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นสิ่งที่เขาหามาได้เนี่ยคำว่าเบกกิ้งโซดากรดและแป้งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อะไรพวกนี้เด็กป สอง ไม่เข้าใจค่ะ คุณครูก็ต้องมีหน้าที่ค่ะ ช่วยเพิ่มเติมความรู้ให้กับเขานะคะ อันนี้ก็อยู่ในขั้นที่จุดประกายความคิดนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขา บางทีเขารู้สึกท้อเพราะว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราก็ต้องช่วยเขานะคะอาจบางทีถ้าคิดไม่ออกจริงๆอ่ะเราอาจจะหาทางเลือกมาให้เขาเลือก แล้วได้ลองทดลองผิดลองถูกนะคะ ลองผิดลองถูกว่าแบบนี้ดีไหม แบบนี้ดีไหม แต่เราจะไม่บอกคำตอบเขานะคะว่า แบบเนี้ยอย่างเช่นเขาทำคัพเค้กหม้อแล้วใช้ถ้วยกระดาษลงไป อบ ปรากฏว่าไหม้ ทำยังไงคะ เราก็ต้องให้เขาเลือกค่ะ ถ้าไหม้อะเพราะอะไรล่ะถึงไหม้ แล้วอะไรที่กันความร้อนได้บ้าง เขาต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาใช้ในการคิดนะคะ ก็คือเด็กป สอง เนี่ยสิ่งที่เป็นทฤษฎีเขาจะไม่จำ เขาจะต้องได้ลองด้วยตัวเอง โดยการลองผิดลองถูก ลองซิถ้วยฟอยล์ ถ้วยเซรามิกได้ไหม ถ้วยแก้วได้ไหมเนี่ยค่ะ ก็ให้เขาลองเยอะๆ เขาก็จะได้ความคำตอบที่ฝังจำนะคะ ผ่านการลองผิดลองถูก สุดท้ายเขาก็เนี่ยค่ะ ได้ถ้วยฟอยล์นะคะ ที่สามารถกันความร้อนได้ ค่ะ อันนี้ก็คือเราผ่านการ reflection นะคะ หลายรอบนะคะ กว่าจะได้สูตรนี้มานะคะ ซึ่งใครๆก็ทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็มีการนำเสนอนะคะ ข้อมูลโดยการถ่ายวิดีโอนะคะ จัดนิทรรศการให้ผู้ปกครองเข้ามาดูนะคะ แล้วก็มีการไลฟ์สด ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะต้องจัดเตรียมข้อมูลด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ดูว่าใครจะพูดอะไรแบ่งหน้าที่กันนะคะ ว่าใครจะทำอะไรบ้าง ซึ่งคุณครูเนี่ยจะเป็นคนคอยสังเกต แล้วก็ช่วยให้คำแนะนำเขา อันนี้นะคะก็เป็นคำถามที่ในระหว่างการที่เด็กๆนำเสนอเนี่ย ตรงนี้ค่ะ คือจุดที่ทำให้เรารู้ว่าเด็กเข้าใจไหม ผู้ปกครองเขาก็จะถาม แม่อยากจะอบเค้กเนี่ย ที่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เค้กได้ไหมเนี่ย เตาอบเนี่ยค่ะ ลมควันเนี่ย อบได้ไหม นะคะ คือถ้าเราเนี่ย ไม่อบเค้กเป็นอบไก่แทนได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็คือเป็นการต่อยอดความรู้ของนักเรียน นักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาในการตอบคำถามแบบนี้ได้อย่างไร เราจะดูตรงนี้นะคะ ความรู้ที่เด็กได้นะคะ ถ้าไม่อยากให้เค้กมีกลิ่นน้ำมันเนี่ยใช้อะไรแทนนะคะ อันนี้คือเขาจะใช้แก้ปัญหาได้ไหมนะคะ ดูคำถามคำตอบจากเด็กตรงนี้ แล้วก็คุณครูเนี่ยถามคำถามจากสิ่งที่เด็กค้นหามา ในระหว่าง ที่เขาสืบค้นข้อมูลตลอดมาเนี่ยค่ะ เราก็ประเมินมาเรื่อยๆ เราไม่ได้ประเมินครั้งเดียวตอนท้ายสุดนะคะ เราประเมินมาตลอด ชั่วโมงเลยที่เขาได้ทำทำกิจกรรมนะคะ อันนี้ก็คือการวัดและประเมินผลนะคะ แล้วก็มีตัวเช็คนะคะ เช็คข้อมูลว่าเด็กเนี่ยได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ แล้วเขาสามารถตอบคำถามต่อไปเนี้ยได้ไหม
ว่าจะ
ซึ่งมาจากตัวเค้กที่เมื่อกี้ได้กล่าวไว้นะคะ
ประชุมอยู่ที่กรุงเทพ
ว่าเป็นเรื่องต่างๆในวิชาที่เด็กๆบูรณาการนะคะ
ครูนิตยาอยู่กับครูนิตยาปานแล้ว
อันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ใช้ประเมินผลที่เมื่อกี้ได้พูดมาตั้งแต่แรกเลยว่าประเมินมาตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับครับ ครับ
ใช้
ครับครับ
Starfish Card นะคะ
ครับครับครับ
ก็จะมีชื่อของนักเรียนนะคะ แล้วก็
ครับครับ
ให้คะแนน หนึ่งถึงห้า อันนี้เป็นเกณฑ์รูบิกนะคะ ที่เราจะต้องมีหน้าที่ดูว่าหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
เนี่ยคืออะไร สอง คืออะไร สาม คืออะไร ซึ่งเกณฑ์แต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกัน
ก็อยากโทรไง
เพราะว่า
เดี๋ยว
ตามวัยของนักเรียนเนี่ย
มัน
ความคิดสร้างสรรค์ของเขาก็จะต่างจากพี่ปห้า ปหก เราก็ต้องเป็นผู้ตั้งนะคะ ครูประจำชั้นตั้งขึ้นมานะคะ ให้เป็นแบบแผนแล้วก็สามารถใช้ได้กับนักเรียนชั้นต่อๆไปนะคะ แล้วก็มีการบันทึกข้อมูลเอาไว้ตลอดระยะเวลาทุกวันที่มีการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งเวลาผลออกมาเนี่ยก็จะเป็นกราฟนะคะ แล้วก็จะแสดงออกมาให้เห็นเลยค่ะว่าคะแนนของนักเรียนในแต่ละด้านเนี่ยสูงต่ำยังไง แล้วเราก็จะสามารถนำมา reflection กับนักเรียนได้ว่าสิ่งที่นักเรียนเนี่ยจะต้องเพิ่มเติมมีอะไรบ้างอะไรที่ทำได้ดีแล้วนะคะ ก็จะต่อยอดต่อไปในเรื่องต่อไปก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะมีเกณฑ์ที่เราใช้นะคะ ประมาณนี้นะคะ Starfish Card ซึ่ง อ่า Starfish Card นี้ใช้ได้ไม่ใช่แค่ปลาดาวนะคะ โรงเรียนอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ ไปโหลดได้ใน อ่า App Store หรือว่า Play Store อ่า ในทั้ง Android iOS ก็ใช้ได้นะคะ คุณครูก็เพิ่มคลาสของนักเรียนเข้าไปนะคะ การประเมินของเราก็จะง่ายมากนะคะ ถ่ายรูปลงไป คอมเมนต์ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็สรุปตอนท้ายได้เลย แล้วก็เราก็จะมีการประเมินแบบอื่นด้วย ก็คือการพูดคุยการถามตอบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงของนักเรียนจากที่เขาไม่รู้เลย แล้วพัฒนาเป็นรู้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบฟอร์มการ การประเมินกับเขาด้วย แล้วเขาก็ประเมิน สิ่งที่เขาประเมินนะคะ ในช่วง reflection นะคะ ก็จะมีประเมินเพื่อนร่วมงานที่ทำด้วยกันเนี่ยค่ะ ว่าจะให้คะแนนเพื่อนเท่าไหร่ดีในด้านต่างๆที่มีให้เพื่อนเนี่ยค่ะ
ทำเรื่องให้เราบ้าง ใช่
แล้วก็ให้คะแนนเพื่อน
ยังกลับไปทำคืน
ให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะ ว่าประเมินตัวเองว่าตัวเองทำงาน
อืม
ได้ดีหรือยังนะคะ ประเมินปัญหาอุปสรรคนะคะ
ทำไมบุญเราบ้าง
ที่เกิดขึ้นในระหว่างเรียนนะคะ อันนี้ก็คือ PBL ของนักเรียนนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ PBL ของนักเรียนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ
ทำเป็นคนไม่แคป
ก็อยู่ที่นักเรียนนะคะรายงานออกมา ถ้าไม่สำเร็จก็ถือว่าจบอยู่นะคะ ก็คือจบแบบไม่สำเร็จอะค่ะ แล้วเขาก็ต้องบอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรถึงไม่สำเร็จ แล้วจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ ซึ่งเราก็จะต้อง feedback กับเขานะคะ แล้วก็ PBL เนี่ยก็จะสามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของเขาได้นะคะ แล้วก็สามารถดำรงอยู่รอดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ วิชา PBL ของครูแนนนี่นะคะ โรงเรียนบ้านปลาดาว ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อติดตามที่เพจของเราได้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ